เพื่อนพาไปดูฝักของ ราดิช มีเมล็ดในในฝักเขานะเขาแห้ง เราไปเก็บมาเมื่อวานในสวน ช่วงนี้แหละ น่าจะใช้เวลาเกือบ สามสี่เดือนเลยนะ เพราะว่า เราโรยให้เขาเมล็ดเขาฝักเขาเป็นสี แห้งๆอย่างเงี้ย นี่ไงเก็บ ช่วงที่เราจะหว่านก็ประมาณเดือนกุมภา เราก็ไปพรวนดินแล้วก็เอา เอาเมล็ดนี้โยนเข้าไปเลยเพื่อน เหมือนไข่ปลาเลยเมล็ดเขา น้อยเก็บได้เยอะมากเลยปีนี้ชอบกินชอบกินราดิช กลิ่นเขาจะเหมือนกับฉุนๆเหมือนพริกไทยนี่แหละแต่จะ ออกไปทางเผ็ดน้อยหน่อย เอาไว้กินกับลาบเนาะอร่อยนะเพื่อน นี่ไงเม็ด วันนี้ก็นั่งทำทั้งวันเลยอยู่ร้านไม่มีอะไรทำเนาะ แป๊บๆเดียวเดี๋ยวก็ ถึงใกล้ที่จะหว่าน แต่ช่วงนี้น้อยก็ลองหว่านดูนะเผื่อเขาจะ แบบงอกมาให้ ก็จะ นี่ไงเห็นไหม ฝักหนึ่งก็จะมีประมาณ บางบางเม็ดยาวๆก็มีประมาณสามสี่เมล็ดบางบางอันก็มีแค่หนึ่งเมล็ดกระป้อมกระป้อมนะ อันนี้เป็นปีที่สี่แล้วที่น้อยเก็บเมล็ดแล้วก็จะได้พันธุ์แปลกๆเพื่อนบางทีเขาก็มีแบบหัวสีม่วงสี สีแดงสีขาว แบบ เพราะมันผสมกันเองเนาะพันธุ์เราจะได้พันธุ์แปลกๆถ้าเราเก็บ เพราะว่าซื้อซื้อเมล็ดจากร้านนี่จะแพงมากเหมือนกันนะเพราะว่า มันใช้เวลานานเนาะกว่าจะนั่งแคะได้แต่ละ เครื่องแคะได้แต่ละ เอ่อถุงกันนะ น่าจะประมาณเกือบสามสามสิบเมล็ดนี้เราซื้อน่าจะประมาณ แปดสิบกว่าบาทนะแต่ถ้าเราเก็บเองเนี้ย เก็บ ต้นหนึ่งนะได้ได้เยอะมากเลยต้นหนึ่งเขาจะออกเมล็ดมา หลายหลายฝักเลยล่ะเป็นเกือบร้อยร้อยฝักเลยนะเพื่อน นี่ไงไหม ปีนี้น้อยทำเอาไปดองได้เยอะแล้วเอาไปดองกิน จะสดสดจะกินจะจะกินเขาจะลดลงมาหน่อยกินฉุน จะลดลงมาหน่อย นี่ไงไหมนั่ง แกะง่าย นี่ เม็ด เม็ดเขาแข็งมากเลย ต้องโดนความชื้น ถึงจะงอก เพราะว่าเม็ดเขาแข็งนะ ปีนี้ได้ผลดีมากเลย หรือว่าเราเก็บเมล็ดไว้นานเขาก็เลย เขาเลยเขาก็เลยแบบชอบบรรยากาศเนาะ ก็เลย ขึ้นมาดีมากเลย ใส่ปุ๋ย นะไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ